วันนี้ที่ฉันไม่สบาย จะมีใครมาคอย take care อาการความรักของฉันเริ่มแย่ เมื่อรักแท้มาแปรเปลี่ยนไป อยู่กับรักที่ต้องจม กับคนที่หมดใจ อาการของฉันที่เป็นไป คงไม่มีใครอยากเข้ามาดูแล ในวันนี้ที่ต้องเหงา เป็นอีกวันที่เรานั้นแย่ อาการของฉันที่ขาดคนดูแล คอย take care วันนี้ไม่มี เมื่อฟ้าและฝน เปลี่ยนลมให้เธอเปลี่ยนไป เธอคงเปลี่ยนใจเปลี่ยนรักสบาย ทิ้งฉันให้เหงาตายอย่างนี้ อาการของฉันเหมือนคนขาดลมหายใจไปทุกที วันนี้ฉันคงต้องดูแลตัวเอง